การเดินทางในมหาสมุทรแห่งกาลเวลา ยินดีต้อนรับญาติโยมทุกท่าน ในคืนที่ท้องฟ้าโปร่ง เมื่อแหงนหน้ามองดูดาวที่พร่างพรายนับล้านดวง เราจะรู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาล และความสั้นนักของชีวิตเรา แต่โยมเชื่อไหมว่า ในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ ชีวิตหนึ่งของเรานั้นสั้นยิ่งกว่าการกระพริบตาเสียอีก พระพุทธองค์ทรงสอนเราเรื่องกัป ซึ่งเป็นหน่วยเวลาที่ยาวนานจนเกินจินตนาการ โดยเปรียบว่าต่อให้มีภูเขาหินขนาดใหญ่ และทุกๆ 100 ปี มีเทวดานำผ้าทิพย์เนื้อบางเบามาลูบเพียงครั้งเดียว จนภูเขานั้นราบเรียบไป เวลานั้นก็ยังไม่ถึงหนึ่งกัป ในมหาสมุทรแห่งกาลเวลานี้ เราทุกคนต่างเคยเกิด เคยตาย เคยเป็นมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง กัปส่วนใหญ่นั้นจะมืดมิด ว่างเปล่าจากแสงแห่งพระธรรม เป็นยุคที่ไม่มีใครค้นพบหนทางแห่งการพ้นทุกข์ แต่เป็นความโชคดีอย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่เราทั้งหลายได้ถือกำเนิดขึ้นในกัปที่พิเศษอย่างยิ่ง กัปนี้มีชื่อว่า ภัทรกัป หรือกัปอันเจริญ เพราะเป็นกัปที่จะมีแสงสว่างแห่งปัญญา จากการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดขึ้นถึง 5 ครั้ง วันนี้หลวงตาจะพาล่องเรือลำเดียวกัน ไปตามมหานทีแห่งแสงธรรม เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ การสืบต่อภารกิจอันเปี่ยมด้วยพระมหากรุณา ของยุคสมัยพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ ให้กลายเป็นมหากาพย์เรื่องเดียวกัน จะย้อนกลับไปสู่ต้นกัป ในยุคที่โลกยังบริสุทธิ์งดงาม แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ ผู้คนไม่ต้องดิ้นรนแข่งแย่ง และมีอายุขัยยืนยาวถึง 40,000 ปี ในยุคสมัยแห่งความสุขสบายเช่นนี้เอง ที่แสงธรรมดวงแรกแห่งภัทรกัปได้ถือกำเนิดขึ้น นั่นคือการอุบัติขึ้นของพระกกุสันทพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงชี้ให้เหล่าเทวดาและมนุษย์ผู้มีอายุยืนยาว ได้เห็นถึงทุกข์ที่ซ่อนอยู่ในความสุข ได้เห็นว่าแม้จะมีชีวิตยืนยาวเพียงใด ก็ยังหนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลงและความไม่เที่ยง พระองค์ทรงเป็นดั่งต้นธารแห่งมหานทีสายนี้ ที่ได้เริ่มต้นหลั่งรินพระสัทธรรม ให้ไหลสู่ใจกลางโลกเป็นครั้งแรก เมื่อกาลเวลาผ่านไป แม่น้ำสายนี้ก็ยังคงไหลต่อไป แม้คำสอนของพระกกุสันธพุทธเจ้า จะค่อยๆเลือนหายไปตามกฎแห่งอนิจจัง แต่ปณิธานของเหล่ามหาบุรุษไม่ได้เลือนหายไป เมื่ออายุขัยของมนุษย์ค่อยๆลดหลั่นลงมาเหลือ 30,000 ปี แสงธรรมดวงที่สองก็ได้สาดส่องลงมาอีกครั้ง นั่นคือยุคสมัยของพระโกนาคมนพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นดั่งผู้ที่มาเติมเต็มสายน้ำให้ไหลเชี่ยวต่อไป มาตอกย้ำสัจธรรมเดิมที่เคยมีผู้ค้นพบ เพื่อให้เหล่าสัตว์โลกที่หลงลืมไป ได้หวนกลับคืนสู่เส้นทางแห่งความประเสริฐอีกครั้ง เป็นการยืนยันว่า แม่น้ำสายนี้จะไม่มีวันเหือดแห้ง ตราบใดที่โลกนี้ยังมีความทุกข์อยู่ กระแสน้ำได้พัดพากาลเวลามาอีกยาวนาน จนมาถึงจุดเปลี่ยนที่สำคัญ ในยุคที่อายุขัยของมนุษย์ลดลงมาเหลือ 20,000 ปี ความเสื่อมถอยทางศีลธรรมเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้น ในช่วงเวลานี้เองที่แสงธรรมดวงที่สามได้อุบัติขึ้น คือยุคของพระกัสสปะพุทธเจ้า และได้เกิดเหตุการณ์สำคัญอันเป็นดั่งสะพานเชื่อมโยง อดีตอันไกลโพ้นมาสู่ปัจจุบันของเรา มีเรื่องเล่าว่า ในครั้งนั้นมีสองสามีภรรยาผู้เลื่อมใสในพระศาสนาของพระองค์อย่างยิ่ง ได้ตั้งมหาปณิธานขณะถวายมหาทานว่า ด้วยผลบุญนี้ขอให้เราทั้งสองได้เป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต ซึ่งคำอธิษฐานจิตอันแรงกล้านั้น ได้กลายเป็นกระแสกรรมอันทรงพลัง ไหลรวมอยู่ในมหานทีแห่งธรรมนี้ รอคอยเวลาที่จะส่งผล และแล้วแม่น้ำสายนี้ก็ได้ไหลผ่านยุคมืดที่คำสอนได้เลือนหายไปอีกครั้ง โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความทุกข์ทวีความรุนแรงขึ้น เหลือเพียง100 ปีโดยเฉลี่ย ความแก่ ความเจ็บ ความตายกลายเป็นสิ่งที่พบเห็นได้ทุกวัน และในยุคสมัยที่บีบคั้นด้วยความทุกข์นี้เอง ที่แสงสว่างที่เจิดจ้าที่สุดดวงหนึ่งได้อุบัติขึ้น ก็คือเจ้าชายสิทธัตถะได้ทรงสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อค้นหาคำตอบ และได้ตรัสรู้เป็นพระโคตมพุทธเจ้า พระศาสดาปัจจุบันของพวกเรา และกระแสกรรมที่สองสามีภรรยาได้ตั้งไว้ในอดีตกาล ก็ได้ส่งผลอย่างสมบูรณ์ในยุคนี้ ท่านทั้งสองได้กลับมาเกิดและกลายเป็นพระอัครสาวกผู้เลิศในทางต่างๆของพระพุทธเจ้า นี่คือเครื่องยืนยันว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในแม่น้ำสายนี้ ล้วนเชื่อมโยงถึงกัน โยมทั้งหลาย บัดนี้เรือของเรากำลังล่องอยู่ในใจกลางของยุคสมัยนี้ ยุคที่คำสอนยังคงอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ ยุคที่พระธรรมวินัยคือตัวแทนของพระศาสดา เราไม่ได้แค่ได้ยินเรื่องเล่า แต่เรามีแผนที่ เรามีเข็มทิศ เรามีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเดินทางออกจากความทุกข์ นี่คือช่วงเวลาที่ประเสริฐที่สุด เป็นโอกาสทองที่เราอยู่ตรงกลางของมัน แต่แม่น้ำสายนี้ก็ยังคงไหลต่อไป คำสอนของพระศาสดาแม้จะประเสริฐเพียงใด ก็ย่อมต้องเสื่อมสลายไปตามกฎแห่งไตรลักษณ์ และเมื่อนั้นโลกก็จะเข้าสู่ยุคมืดอีกครั้ง แต่หลังจากที่โลกได้ผ่านจุดที่ตกต่ำที่สุด คุณงามความดีที่เหล่าพุทธศาสนิกชนในยุคของเราและยุคก่อนๆได้ร่วมกันสร้างสมไว้ ก็จะค่อยๆผลิบานขึ้นอีกครั้ง เหมือนน้ำที่ค่อยๆใสขึ้นหลังจากที่ขุ่นมัวมานาน และเมื่อนั้นเอง เมื่อโลกกลับมาดีงามอีกครั้ง เมื่ออายุขัยของมนุษย์ยืนยาวถึง 80,000 ปี กระแสแห่งธรรมะจะเดินทางมาถึงปลายทางสุดท้ายของภัทรกัปนี้ แสงธรรมดวงที่ 5 ซึ่งเป็นความหวังแห่งโลกอนาคตจะอุบัติขึ้น นั่นคือยุคสมัยของพระศรีอาริยเมตไตรยพุทธเจ้า พระองค์จะเสด็จมาเพื่อรวบรวมสรรพสัตว์ที่ยังคงเหลืออยู่ นำพาทุกดวงจิตที่สั่งสมบารมีมาดีแล้ว ให้ข้ามฝั่งแห่งความทุกข์ไป เป็นการปิดฉากมหานาทีแห่งแสงธรรมในภัทรกัปนี้อย่างสมบูรณ์และงดงามที่สุด
ดังนั้นเราได้เห็นการเดินทาง การสืบต่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เราได้เห็นว่าทุกยุคทุกสมัยล้วนเชื่อมโยงถึงกัน และที่สำคัญที่สุด เราได้เห็นว่า ตัวเราอยู่ตรงไหนในมหากาพย์เรื่องนี้ เราคือผู้โดยสารที่โชคดีที่สุดที่ได้อยู่บนเรือ ในขณะที่กัปตันผู้ยิ่งใหญ่ พระโคทมพุทธเจ้า เพิ่งจะวางหางเสือ และมอบแผนที่ไว้ให้เรา หน้าที่ของเรา จึงไม่ใช่การนั่งรอคอยอย่างไร้จุดหมายว่า เมื่อไรจะถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตร แต่หน้าที่ที่เร่งด่วน และสำคัญที่สุดคือการใช้แผนที่ คือพระธรรม และเข็มทิศ คือพระวินัย ที่เรามีอยู่ในมือตอนนี้ นำทางชีวิตของเราให้ออกจากวังวนแห่งความทุกข์ จงตักตวงน้ำจากมหานทีสายนี้ให้เต็มที่ จงใช้แสงสว่างที่ยังเจิดจ้าอยู่นี้ให้เป็นประโยชน์ เพราะโอกาสเช่นนี้ ในมหาสมุทรแห่งกาลเวลาอันไร้ขอบเขต ถือเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่ง สุดท้ายนี้ ขอให้เรื่องราวการเดินทาง เป็นเครื่องเตือนใจให้เราเห็นคุณค่าของทุกลมหายใจ และใช้โอกาสอันประเสริฐนี้ สร้างสรรค์แต่สิ่งที่ดีงาม ให้สมกับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมหานทีแห่งแสงธรรม ในกัปอันเจริญนี้เทอญ เจริญพร